ลูกสูบหัวนูนกับลูกสูบหัวแบน อันไหนแรงกว่ากัน วันนี้เราจะมาคุยกันครับ ครับสำหรับคลิปก่อนหน้าที่เราทำไปก็คือเกี่ยวกับเฟืองโซ่ราวลิ้น เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถไปย้อนดูได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ลิงก์ไว้ที่ด้านบนนะครับลิงก์แนะนำไว้ที่ด้านบนก็กดย้อนกลับไปดูก่อนได้สำหรับ เฟืองราวลิ้นนะครับ เฟืองราวลิ้นปลาวาฬกับร้อยสิบใบใส่กันได้หรือเปล่ามีประโยชน์นะครับ มันเชื่อมโยงกันในการทำรถนะครับ ก็ให้เพื่อนๆกดตามลิงก์แนะนำนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ ที่จะมานำเสนอเพื่อนๆนะครับ ครับสำหรับเรื่องลูกสูบนะครับ หัวนูนกับหัวแบนนะครับ มันต่างกันยังไง มันให้ความแรง อันไหนที่รุนแรงกว่าดีกว่า เราจะมาพูดพูดคุยกันวันนี้นะครับก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับลูกหัวนูนเนี่ยก็คือมีลักษณะ แบบนี้นะครับตามภาพตามภาพนี้นะครับ นูนก็คือแบบโหนกขึ้นมาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่าลักษณะทรงหัวลูกสูบเนี่ยจะมีพื้นที่ด้านบนเนี่ย ที่ปูดขึ้นมานะครับ มันจะทำให้ บีบอัตราส่วนการอัดได้เยอะนะครับ มากกว่าการ ที่ปาดลูกเป็นลักษณะทรงเรียบแบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เนี่ยการทำรถรวมๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับลักษณะหัวลูกเสมอไปนะครับอย่างที่ร้านเนี่ยผมก็จะมักทำลูกเป็นลูกหัวแบนเพราะอะไรครับ เพราะว่าเรามีปัจจัยรวมกันทั้งหมดเลยก็คือ ผมจะอธิบายให้เห็นภาพ ห้องเผาไหม้เนี่ยมันจะประกอบไปด้วยนะครับ ลักษณะหัวลูกสูบครับประกบกับเบ้าฝาสูบครับ นะครับ จะประกบกันแบบนี้นะครับ นั่นหมายความว่าพื้นที่ช่องว่างในห้องเผาไหม้เนี่ย มันจะถูกรวบรวมกันระหว่าง หัวลูกสูบกับเบ้าฝาสูบนะครับ อ่าประกบกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว จุดสำคัญมันก็คือ ซี ซี ห้องเผาไหม้หรือที่เราเรียกกันว่าอัตราส่วนการอัดนั่นเองนะครับ ทีเนี้ยอัตราส่วนการอัดเนี่ยมันก็ได้มาจาก ซี ซี เบ้าฝาสูบกับหัวลูก เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆต้องการ ลูกหัวแบน แล้วให้ได้อัตราส่วนที่ต้องการ ที่ผมจะพูดถึงก็คืออัตราส่วนสำคัญ มาอันดับหนึ่งนะครับ ส่วนอัตราส่วนเนี่ย มันจะได้มาจากอะไรบ้าง ก็หนึ่ง เบ้าฝาสูบที่แบน เบ้าฝาสูบที่ซีซีน้อย ก็จะสามารถใช้ลูกหัวแบนได้อ่าแต่ถ้ากลับกันครับ เราทำฝาสูบมา มันโล่งเลย มันโป่งเลย มันบุ๋มเหมือน แบบนี้ เป็นฝาเก่าขออภัยนะอาจจะไม่ชัดก็คือหลุมเนี่ยซีซีง่ายเวลาเราวัดซีซีออกมาเนี่ยมันมีปริมาตรที่เยอะกว่าเพราะฉะนั้นแล้วหากเราใช้ลูกหัวแบนนะครับอัตราส่วนการอัดมันก็จะต่ำมันก็จะไม่ได้อัตราส่วนการอัดที่เราต้องการที่จะใช้นะครับส่วนคลิปอัตราส่วนการอัดนะครับผมจะทำให้อีกคลิปใหม่ครับเพื่อนๆรอติดตามกดกระดิ่งไม่รอเลยหรือมันมีคลิปก่อนหน้าที่ผมอธิบายไปแล้วแต่ว่าอาจจะค้นหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมค้นหาให้ทำลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็ย้อนกลับมาครับก็คือตัดเข้ามาที่ อัตราส่วนการอัดเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเบ้าฝาเรามันโล่งเราก็ต้องทำลูกหัวนูนเพื่อให้ได้อัตราส่วนการอัดนะ มาถึงตรงนี้ครับเพื่อนๆก็พอจะนึกตามได้แล้วว่าหัวลูกแบน ขออภัย หัวลูกแบนกับหัวลูกนูนเนี่ยจุดประสงค์คือเราต้อง ทำให้อัตราส่วนการอัดมันได้ตามสเปคที่เราต้องการ ถ้าเบ้าซีซีเรา ถ้าเบ้าฝาเรานะครับซีซีมันน้อยก็สามารถใช้หัวแบนได้อัตราส่วนการอัดก็จะได้แล้วอ่าทีนี้นะแต่ถ้าเบ้าฝาเรามันลึก ก็คือเราไม่ได้อ่าเป็นคนสั่งฝามาทำเองก็ได้ฝามาหรือว่าไปสั่งฝามาอย่างเงี้ยหรือฝาที่ทำวาล์วใหญ่เกินไปเนี่ยส่วนมากเบ้าฝามันจะลึกนะครับเบ้าฝามันจะโล่งนะครับก็จะต้องทำลูกหัวนูนเข้ามาแก้เพื่อให้ได้อัตราส่วนนะครับอ่าทีนี้แล้วก็จะเกิดคำถามครับขึ้นมาว่าสมมุติสองอย่างเนี้ยหัวนูนกับหัวแบน อัตราส่วนการอัดมันเท่ากัน อัตราส่วนการอัดมันเท่ากันแล้วอย่างไหนมันดีกว่าอ่าอย่างไหนมันดีกว่า ในส่วนตัวนะครับหัวแบนจะให้แรงระเบิดที่รุนแรงกว่าซึ่งอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ทางฟิสิกส์ได้ก็คือนะครับแรงจะกระทำได้ดีในการตั้งฉากแรงก็คือแนวแรงเนี่ยถ้าตั้งฉากมันจะส่งผล ให้เกิดความรุนแรงได้มากกว่าหนึ่งนะครับนะคือความรุนแรงได้มากกว่าเพื่อนๆจินตนาการตามครับนี่ครับอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นทิศทางการระเบิด จุดระเบิดออกมาเนี่ยก็คือมุมไหนก็จะสามารถ เข้าพื้นที่ลูกสูบทำให้ผลักทิศทางแนวการผลักไปยังก้านสูบเนี่ยได้ดีกว่า ลูกหัวนูน นะครับลูกหัวนูนนะครับมันก็จะโค้งไปตามเบ้าฝาสูบทีเนี้ย ทิศทางการระเบิดมันก็จะกระจัดกระจายนะครับมันไม่สามารถรวม รวมความรุนแรงเข้ามาได้นะครับ แต่บางคนที่ใส่ไปแล้วหัวนูนมันแรงกว่าพี่เพราะอะไรครับเพราะอัตราส่วนการอัดเรามันได้ครับพอเราใส่หัวแบนอัตราส่วนการอัดไม่ได้เพื่อนๆก็เลยบางกลุ่มก็เลยจะหลงทางเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับเราต้องยืนอัตราส่วนการอัดให้ได้ก่อนนะครับถ้าอัตราส่วนการอัดได้แล้วใช้ลูกหัวแบนได้แล้วผมรับประกันเลยว่าดีกว่านะครับในหนึ่งข้อเลยก็คือเห็นไหมครับมีจุดรับแรงที่ที่มันดีกว่าสอง เนื้อ อลูมิเนียม ก็คือเอาง่ายๆน้ำหนักของลูกสูบในลูกหัวแบนเนี่ยจะมีน้ำหนักที่เบากว่าลูกหัวนูนครับอ่าเพราะอะไรครับเพราะมีเนื้อของอลูมิเนียมน้อยกว่าเพราะฉะนั้นแล้วลูกสูบหัวแบนจะเบากว่า เบากว่าแล้วเกิดประโยชน์อะไรนะครับก็จะเกิดการเคลื่อนตัวของลูกสูบก้านที่รุนแรงกว่ารวดเร็วกว่านะครับเพราะฉะนั้นรถก็จะพิ้วกว่าตอบสนองได้ดีกว่านะครับทำรอบได้สูงกว่านะครับนั่นเองนะครับส่วนลูกหัวนูนก็สามารถทำให้เบาได้ครับแต่ว่าขั้นตอนก็จะต้องเยอะตามไปนะครับก็คือก็ต้องมาขุดหลังลูกมาแต่งหลังลูกให้มันเบาเท่าหัวแบนสามารถทำได้ไหมก็ทำได้ครับแต่ว่าขั้นตอนก็เพิ่มขึ้นความยุ่งยากก็เพิ่มขึ้นแล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเวลาเราจะทำ step ต่อไปหรือจะทำเครื่องใหม่ เราก็ต้องจำองศาปาดลักษณะปาดการหลบวาล์วให้มันเหมือนเดิมได้ยาก แต่ถ้าลูกหัวแบนเราควบคุมได้ง่ายครับก็คือเราปาดตรงๆเราจำได้เลยปาดตรงๆแล้วก็หลบวาล์วเพราะนั้นเราทำเครื่องที่สองที่สามที่สี่เนี่ยมันก็จะทำง่ายกว่านะนี่คือข้อดีของลูกหัวแบนนะครับส่วนลูกหัวนูนนะครับข้อดีก็อย่างที่บอกครับก็คือมันสามารถทำอัตราส่วนการอัดแบบสูงๆได้ ถ้าใช้หัวแบนแล้วอัตราส่วนการอัดไม่ได้ เราก็ต้องมาใช้หัวนูนครับเพื่อยอมเสียในเรื่องที่กล่าวมาทั้งคู่ไปคือเรื่องน้ำหนักเรื่องแรงฉุดระเบิดแต่มาได้อัตราส่วนการอัดที่มันเยอะนะครับมันก็สามารถทำให้รถแรงกว่าได้เพราะฉะนั้นแล้วมันตอบชัดเจนไม่ได้ว่าหัวนูนหรือหัวแบนแรงกว่าแต่ มันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆรวมที่มันสามารถทำให้รถแรงก็คืออัตราส่วนการอัดครับที่มันจะเป็นหัวใจหลักในลักษณะทรงหัวลูก ก็หวังว่า ในคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ความรู้แล้วก็มองภาพออกไปนะครับสำหรับลูกหัวนูนกับหัวแบนนะครับอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับส่วนความแรงนั้นมันประกอบไปด้วยหลายอย่างครับก็อย่าง ตำแหน่งร่องแหวนก็เหมือนกันนะครับผมเติมให้นิดนึงตำแหน่งร่องแหวนก็เหมือนกันนะครับบางท่านนะครับก็ทำร่องแหวนสูงๆซึ่งก็หมายความว่ามันก็จะได้อัตราส่วนที่มันดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างในการทำรถครับได้หนึ่งอย่างต้องเสียหนึ่งอย่างได้อัตราส่วนการอัดที่ดีขึ้นแต่แลกด้วยกับอะไรครับเปลวไฟที่เวลาระเบิดครับเวลาเปลวไฟมันระเบิดนะครับ เปลวไฟเวลาระเบิดมันก็จะมาโดนแหวน เยอะกว่ามันก็ทำแหวนให้เกิดมีการเบ่งตัวที่รุนแรงกว่านะครับ ถ้าปากแหวนเราเซตค่าไม่ได้มันก็จะทำการให้ฝืดรถก็จะหนืดท้ายนะครับรถก็จะหนืดท้ายนะครับท้ายไม่พิ้วได้ในบางกรณีเพราะฉะนั้นเราก็ได้อย่างเสียอย่างนะครับอ่าฉะนั้นก็เพื่อนๆก็ลองชั่งน้ำหนักดูว่าอันไหนมันคุ้มค่าที่จะทำไหมนะครับมันไม่ใช่ว่าเราใส่ไปสิบอย่างมันจะดีสิบอย่างนะครับหมายถึงข้อมูลเทคนิคเราต้องเลือกว่าณจุดจุดนั้นเนี่ยเราควรจะเลือกแบบไหนเข้าไปมันจะทำให้เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีมากขึ้นนะครับ ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วก็ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดติดตามช่อง หนึ่งหกแปด Injection Shop ของผมด้วยนะครับ ผมช่างกอบอวินจะพยายามทำคลิปออกมานะครับ คลิปไหนที่พูดผิดพลาดไป หรือว่าทำให้เพื่อนๆสับสนก็เพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาได้ ผมก็จะได้ทำการแก้ไขและพัฒนาตัวเองต่อไปนะครับ ก็ ก็ผมก็อธิบายไม่ค่อยเก่งก็เดี๋ยวฝึกๆกันไปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับนะครับ